ร้อนเปล่า ร้อนไหม ร้อนปะ ไม่คุยด้วย ทำไมอ่ะ คิดถึงลูกสาวเปล่า คิดถึงเปล่า เรารักกันไหม รักไหม มันไม่คุยอ่ะ คิดถึงไหม ไหนคิดถึงยักหน้าก่อนยึกยึก อ่ะถ้าไม่คิดถึงใส่หน้า เอาไม่คิดถึงเหรอ งอนเหรอ เขาไม่ให้เฝ้า โรงพยาบาลนี้เขาบังคับ เขาไม่ให้เฝ้า ไม่ได้เอามาทิ้ง เขาไม่ให้เฝ้า เขาให้เข้าเป็นเวลาญาติน่ะ อยู่ตลอดไม่ได้รู้เปล่า ไม่ได้เอาแม่มาทิ้งนะ อยู่แผนกนี้หมอเขาดูแลดี เนี่ยมาเช้าสายบ่ายเที่ยงอะ คนไข้เยอะ เขาไม่ให้ญาติอยู่เยอะ มันวุ่นวาย เกะกะพยาบาลเขา รู้เปล่า งอนงอนงอน งอนเหรอ งอนเหรอ งอน